สวัสดีครับผม pakinai gammer กับ เกม Killing Floor นะฮะกับใครครับพูดครับพูดครับ พูดครับพูดครับ ไม่พูดครับโอ้โหเขาแบบ เขาแบบ เด็กน้อยป.4 ครับอยู่ป.4 ป.5 ป.5 ใช่ใช่ใช่ป.5 ป.5 <laughs> นะก็เริ่มเลยดีกว่ามา ฝ่ายผมก็เป็นตัว เฮ้ยแป๊บ เฮ้ยป้องกันละแป๊บป้องกันละแป๊บป้องกันแป๊บป้องกันแป๊บ เฮ้ยไปปรับอะไรแป๊บแป๊บนึงนะปรับแป๊บ ฮะ แป๊บ
โอ้เป็นถามไม่อยู่
มาแล้ว อะไรแฟนพาวไหน เอ้ย
โอ้ เต็ม
เฮ้ยเยอะเยอะ
ส่งมันครูไป มาบิกอง
ไป
โอ้โหข้างหลัง เต็มข้างทุกคน
เอ้ย ตายครับนี่ อ้าว ฟุกอย่าทำอะไรอย่าทำอะไรฟุกโอ้ เฮ้ยอย่านะ ดัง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 
เกมจัดเกมหน่อย
เคาน์เตอร์สุดท้าย
เกมถอดเกม
เฮ้ยอย่าฆ่าปล่อยไปปล่อยไป หายแล้ว จิปริงกัน โจะโจะไปแล้วไปแล้วไปแล้วโจะโจะไปแล้วโจะโจะไปแล้วโจะโจะ
เว็บใช้แค่สอง
ขายแอคก่อน เอาโกเทนคาตานะแล้วกันไป ดูก่อนมีของอะไรตกหลงเหลือไหม เงาะ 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 ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไปฮะ ไปฮะไปฮะ
นิวอยู่ไหนอะ
หลังอ่ะ เฮ้ยซื้อของเอาซื้อขวานได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
เฮ้ยเกียนค่าเยอะกว่าเรานี่
เราไม่มีเงินซื้อระเบิด
โอ้ยโอ้ย
เจไม่ได้ขับ
แป๊บไปแล้ว
เฮ้ยแมงมุม อ้าวทำไมเมื่อกี้เลื่อนรถอ่ะ คนละตัวเลยเฮ้ยเลื่อนยา
ตึดตึดโอ้เย่เรารู้แล้วเพราะอะไร ล่องหนล่องหน ชันนี้ล่องหนครับ
เลื่อนมีวอล์กอ่ะ
จี๊ดจี๊ด
โอ้ยตัดหน้า
เฮ้ยตัวนั้นมาว่ะ
เต็มเลย
ไอตัวยิงเราเคลียร์ตัวยิงเองเคลียร์ตัวยิงเอง
เฟรมอ้วน ตู้ ไหนเฮ้ย โอ้ยลืมไม่ได้ซื้อเบอร์
เอ้ยโอ้ยแหลก
โอ้ยเลือดร้อนร้อน
นี่ละระดับ hard นะระดับ hard นะโคตรยากอ่ะเฮ้ยอุ้ย
เฟรมมุม เฮ้ยเดี๋ยวนี้แค่นี้
แป๊บ
ตอนนี้เราไม่รวยแล้วตอนนี้เราโคตรจนแล้ว ดักทางเลย โอ้ยโดน เฟรมก่อน
ใครเขาโทรมาเนี่ย
โอ้ จะตายแล้ว โอ้ แตก อีกแล้วเหรอยา โอ้เฟรมเราโดนฟันอีกทีแล้วต้องเฟรม
ฟุกเราไป
เฟรมเปิดตัวเลย
เอาบัก
ยิ้มหน่อยเฟรม เกมจากเฮดช็อตเดิม สติกเฮดช็อต อ้าว หายไปไหนอะ
<laughs> ช้อมรีบวิ่งกัน โอ้ยเสียงลั่นหูอ่ะ โอ้ยไป ร้อนร้อนร้อนอับ แป๊บแป๊บแป๊บ อ่ะ คิวแป๊บ
เผลอเปลี่ยนเป็นสายช้อนกัน
ซ้อนกันซ้อนกัน มาซ้อนกันเถอะมาซ้อนกันเถอะ เอาทำไมอ่ะ
เราต้องใช้ปืนในตำนาน เข้าเฟรมหา
โอ้ซื้อของอย่างอื่นไม่ได้ด้วย
ไม่เหมือนอันนู้นน่ะดีกว่า เราจำมาเพอร์เฟกจากเวอร์ชันนี้น่ะเลยเผลอเปลี่ยนผิดไปเป็นช้อนกัน
เอ๊บ
ไม่เล่น โอ้ยชัดเจนเลยนี่อะไร
ด้านหลัง
มีระดับโอ้โหเฟรมประกาศราคา
มานี่มานี่ฟุกมานี่เออ
ชัดเจนชัดเจนชัดเจน แค่ไม่เข้า
มานี่มานี่
เฮ้ยเอาจริงดิมาถึงที่เหลือ52เหลือ58จากเกม ไม่บวกอะ What the
โหลูกน้องขนาดนี้เราบอสจะเป็นยังไงถามหน่อยครับ เอ้ย เอ้ย
ไง
เลื่อยเลียวจะไม่ยุ่งเลียวจะไม่ยุ่ง เลียวจะไม่ยุ่งกับเลื่อย เลื่อยมึงมาสองทางครับ มาสองทางหาพ่อเธอหรือ มาสองทางหาพ่อเธอหรือเชียร์ให้ บูม ตายแล้วครับอุ้ยตอนนี้ครับเกิดอะไรขึ้นครับมาดูครับอุ้ย
ปาระเบิดเฟรมระเบิดยักษ์ใส่
เอ้ย เอ้ย
เฟรมระเบิด เปิดใส่เลย
ไม่รอดแน่นอน มาเต็มครับมาเต็ม มาอะไรนักหนามาปาร์ตี้หรอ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  ฮิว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 แหละ อ๋อไม่รอดไม่รอด ไม่รอด hardcore ไม่รอด
เลื่อยเอาเนี่ยมันเอาเลื่อยเย็บตูดอะ
ตายยังโหด ก็ขอเจ็บเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวย้ายไปแบบอื่น